ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์เซินนะคะ อาจารย์ธัญเทพ เจริญธรรมวัฒนานะคะ คุยในเรื่องของดวงจีนนะคะ 12 ราศีก่อนที่ปีเถาะนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาทราบกิจกรรมทางสมาคมสักนิดนึงค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทย โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญท่านมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชน ผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ เปิดอบรมโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์ที่สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ อยู่ที่ห้องแอร์นะคะอยู่ในวัดเลยนะคะ ก็เปิดอบรมทุกวันจันทร์เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ ในหัวข้อพยากรณ์โหราศาสตร์เปรียบเทียบ ระหว่างดวงบุคคลกับดวงเมืองดวงใหญ่นะคะ ดวงบ้านดวงเมืองว่าเป็นอย่างไรพยากรณ์อย่างไร โดย ใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ สถานที่ค่ะอยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยค่ะ มีโลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกเป็นจุดสังเกตหรือจุดสนใจนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ เปิดอบรมฟรีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นทุกวันพฤหัสบดีเวลา 13:30 น.จนถึง 17 นาฬิกานะคะ อบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญพร้อมด้วยคณาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลาย ๆ ท่านนะคะก็แล้วก็อันนี้อบรมฟรีเบื้องต้น แล้วก็มีภาคพยากรณ์วันศุกร์นะคะ ในหัวข้อเห็นอย่างไรทายอย่างนั้น โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะ เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาทุกๆวันศุกร์ค่ะ แล้วก็มีบรรยายพิเศษฟรีค่ะ ทุกๆวันเสาร์ 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ โดยท่านอาจารย์ได้เชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะคะ มาให้ความรู้นะคะ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ หลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะ จบแล้วนะคะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ ท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญท่านเปิดอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะ ก็ สนใจเชิญได้ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ สถานที่ค่ะอยู่ข้างวัดโสมนัสราชวรวิหารนะคะ ใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองพดุงกรุงเกษมค่ะ อีกที่หนึ่งค่ะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะ เปิดอบรมโหราศาสตร์ไทยภาคการให้ฤกษ์นะคะ โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ จบแล้วนะคะ มีเปิดอบรมฟรีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะวันพุธ 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะ สถานที่ค่ะ จากสี่แยกบางขุนนนท์ไปหน้าตลาดบางขุนนนท์นะคะ อยู่ปากซอย 2 วัดใหม่ยายแป้นค่ะ ว่างวันไหนสะดวกวันไหนเวลาไหนก็ เชิญที่สมาคมนะคะยินดีต้อนรับค่ะหรือไปเยี่ยมชมดูก่อนก็ได้ค่ะมีหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะมาถึงนะคะ
ครับผม
คนปีเถาะก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันคนปีเถาะก่อนเลยนะคะขอทราบนิสัยบุคลิกเขาเป็นคนแบบไหนคะ
โอเค ครับผมคนปีเถาะนะครับปีเถาะเนี่ยถือว่าเป็นธาตุไม้
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ปีเถาะเรารู้แล้วว่ากระต่ายเนี่ยนิสัยจะอ่อนโยนน่ารักมีเสน่ห์เขาบอกว่าเป็นปีนักษัตรที่เจ้าเสน่ห์มักจะหน้าตาดีเสมอ
อ่านะคะอยากเกิดปีเถาะจังเลย
นะครับถ้าคนเกิดปีเถาะ นะครับเป็นคนที่รักศิลปะ
<laughs> อ๋อค่ะ
นะครับจิตใจค่อนข้างจะอ่อนไหวและเซนซิทีฟสูง
อืมค่ะ
นะครับ ปีเถาะเนี่ยจะเด่นเลยคือคำว่าเข้าหาผู้ใหญ่
อืม
นะครับเพราะว่าปีเถาะเนี่ยมีคำว่าเสน่ห์เข้ามานะครับและธาตุไม้เป็นธาตุเกี่ยวกับการเจรจา
อ่า
นะครับการพูดจาเจรจาเนี่ยฉะนั้นปีเถาะ
อ๋อค่ะ
เหมาะกับพวกเป็นเซลล์ขายของอะไรแบบนี้ที่ต้องเข้าหาผู้ใหญ่
อืมอืม อ๋อค่ะ
นะครับปีนี้ปีฉลู
ปีนี้ฉลูจรมาเป็นยังไง
เข้ามา บอกแล้วว่าปีเถาะเนี่ยเป็นปีธาตุไม้นะครับฉลูเป็นปีธาตุดินที่เข้ามา
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นไม้พิฆาตดินเสมอ
ไม้ พิฆาตดินเสมอนะคะ
ครับผมฉะนั้นเป็นปีที่ดีเด่นนะครับทางด้านของงานค้าขายเข้าหาผู้ใหญ่คนรอบข้างให้การสนับสนุน
อ๋อ อ่านะคะ
นะครับมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในปีนี้
อันนี้เป็นโดยทั้งปีนะคะโดยทั้งปีสำหรับคนปีนักษัตรนะคะบางคนอาจจะยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นเด็กนู่นนี่ไว้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์มาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจาะรายละเอียดโดยเฉพาะเลยนะคะ
นะครับ ใช่ฮะทั้งปีเลยครับ เจาะเกี่ยวกับเรื่องธาตุเนาะ
อัน นะคะแต่ว่าวันนี้เอานักษัตรก่อนนะคะมีห่ลายคนส่งเข้ามาหาบอกว่า
ครับผม ใช ครับผม
รายละเอียดเดี๋ยวรอรอบหน้านะคะอันนี้คือกว้างๆก่อนสำหรับปีนักษัตรนะคะ
นะครับ
ปีนี้จรมาถือว่าดีนะคะสำหรับการค้าขายไม้พิฆาตดินเสมอนะคะเพราะฉะนั้น
สำหรับ ครับผม
ก็เหมือนกันนะปีนี้โชคดีนะทั้งปี
ฉะนั้น พูดนะครับพูดเพื่อหารายได้
พูดเข้าหาผู้ใหญ่รายได้การค้าขายการเจรจานะคะอ้อนนิดอ้อนหน่อยน่า
ครับผม ใช
จะแบบตรงบุคลิกท่าทางของคนปีเถาะเนาะ
่ ครับผม
ต่อไปค่ะ
โอเคเป็นปีมะโรงนะครับ
นะคะ มะโรงค่ะมะโรงปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง
มะโรงนี่เป็นธาตุดิน
อ่า
นะครับอุปนิสัยของนโรงเนี่ยมะโรงเนี่ยถ้าชาวจีนเราจะเรียกมะโรงว่ามังกร เป็นราศีมังกรที่อยู่บนฟ้าฉะนั้น
อ่าค่ะ
เป็นราศีนักษัตรเดียวที่ไม่มีตัวตนจริง
อืมแล้วลักษณะนิสัยเขาจะเป็นยังไงคะมังกรมะโรงเนี่ย
อืม ครับผม มีพลังเป็นคนที่มีพลังแข็งกล้าเป็นความคิดสร้างสรรค์
มีพลัง อืม
แต่ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยมักจะ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ฉะนั้นคนปีมะโรงเนี่ยค่อนข้างการเจรจาค่อนข้างจะสับสนนิดนึง เพราะเป็นสัตว์ในจินตนาการไงครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันทำให้เวลาเขาวางแผนการอะไรแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยอธิบายให้คนอื่นฟังยาก
แล้วจะมีคนที่จะเข้าใจคนปีมะโรงไหม
มีครับ
เอ้ามีต้องเป็นนิสัยเหมือนกันป่ะ
แต่ยังไง แต่จริงๆมะโรงมักจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียว
อ๋อด้วยความใหญ่ไง
นะครับเขาจะวางแผนขั้นตอนของเขาใช่แล้วมักจะวางแผนงานใหญ่เสมอ
อืม โอ้
ทำให้คนอื่นเขามองเนี่ยความเป็นไปไม่ได้สูง
อ๋อแต่เขาทำได้ใช่ไหม
แต่มะโรงทำได้ครับ
อ่านะคะ
มะโรงเลยเป็นมังกรที่ถ้าใครมีลูกอยากให้ลูกผู้ชายอยากให้เกิดปีมะโรงมาก
อืม
เพราะจะเป็นเจ้าคนนายคน ทำแล้วไม่เหมือนคนอื่นอะไรประมาณนี้
อ๋อนะ อ่า มีความโดดเด่นมีความเฉพาะตัวนะคะ
ใช่ครับ เป็นคนมีไหวพริบมีความกระตือรือร้นแรงบันดาลใจสูง
อ่านะคะเพราะฉะนั้น อ่า อันนี้ก็ถือว่าในข้อดีของมะโรงนะคะแล้วมีอะไรที่เขาเสียบ้างไหม
คือ
จินตนาการเยอะ
คือจริงๆคือเป็นเรื่องของจินตนาการใช่
จินตนาการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงเรื่องความคิดของคนปีมะโรงนิดนึงแต่ก็คิดว่าไม่เสียนะจากที่อาจารย์บอกเพราะว่าความคิดของเขาเป็นจินตนาการที่เขาสามารถทำได้นะคะ
อ่าฮะ ใช่ทำได้ใช่
ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสามารถทำได้นะ
แต่เขาสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวของเขาแล้วปีมะโรง
จรมา
อ่าฮะปีมะโรงเป็นปีธาตุดินนะครับปีจรก็เป็นดินเข้ามาอีก
เป็น อ๋อเหรอ เป็นยังไงคะ
ฉะนั้นเหมือนกับตอนที่เราไปไหว้ศาลเจ้าอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าปีที่เป็นธาตุดินทั้งหมดปีนี้ติดชง
อืม
25% 75%
อ๋อ
แต่จริงๆมะโรงปีนี้ติดเป็นคำว่าผัว
ผัวเป็นยังไงคะ
นะครับผัวคือคำว่าแตกหักเสียหายเสียของรัก
ว้าว
นะครับ สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณว่ามีแรงกดดันสูงเป็นการทะเลาะจากคำว่าปากเสียงหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
อืม
นะครับห้ามวู่วามตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคำว่าความรัก
อืม อ๋อ อ๋อรอได้รอไปก่อนนะคะปีมะโรงนะคะ
ใช่คือถ้ามีอะไรเนี่ยสงบปากสงบคำในปีนี้เพราะมะโรงจะเป็นคนที่ active
อืม
แรงบันดาลใจสูง
แต่อย่างว่าด้วยความที่เขาเป็นงูใหญ่หรือเป็นมังกรเนี่ย
ใช่เป็นดาวผู้นำอะฮะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะลงกับใครเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงไม่ได้หรือว่า
ใช่ครับ
ก็เงียบๆไปดีกว่านะซอฟต์แบบปีก
ปีนี้ต้องใจเย็นนิดนึงครับเพราะเป็นปีธาตุดิน
เออนะคะ
ใช่ไหมเวลาปะทะกันขึ้นมาเนี่ยจะแรง
ใช้ความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็แบบ ซอฟๆนิ่งๆเงียบๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
จริงๆถ้าดูจากปีจรปีฉลูหรือว่าเป็นธาตุดินที่จรมาดินกับดินชนกันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสียหายค่อนข้างเยอะ
มันมีแต่คำว่าแตกหักใช่ครับมีคำว่าแตกหัก
มันมีความเสียหายค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเรา หยุดได้หรือ soft ได้หรือว่าระงับได้ก็น่าจะ
แล้วก็ประคองปีนี้ไว้สักหน่อย เนาะ
นะคะ
เบา
มี สำหรับที่จะแบบเบากว่านี้ไหมคะอย่างเช่น ทำอะไร
ๆคือจริงๆให้ใช้คำว่านิ่งๆอย่าเอาแข็งไปปะทะแข็งดีกว่า
อ๋อ
นะครับสำหรับคนธาตุดินทั้งหลาย
โอ้นะคะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มะโรงก็เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะนิ่งๆเงียบๆอย่าเพิ่งไปปะทะกับใครเขา
เอาเป็น ผ่านไปก่อนเนาะ ครับผม ใช่ครับ
ถ้าลงไม่ได้ปุ๊บก็หันหลังแล้วก็เดินไปซะไม่เป็นอะไรนะ
ใช่เพราะดินกับดินปะทะกันมีแต่คำว่าแตกและหักครับ
นะคะ
เนาะมันแข็ง
เพราะว่ามันร้าวเลยแหละนะคะ
มันแข็ง
มันร้าวนะคะปะทะกันแล้วเกิดร้าว
นะครับ ต่อไปปีมะเส็งนะครับ
สำหรับปี มะโรงผ่านไปแล้วมะเสงนะคะนิสัยของมะเสงก่อน
นะครับ มะเส็งเราบอกเลยว่าเป็นงูนะครับมะเส็งตัวนี้เป็นธาตุไฟฉลาดในการเรียนรู้สติปัญญาเป็นเลิศแต่ งูตัวนี้ค่อนข้างจะรักสงบ นะครับเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงระแวงคนรอบข้างมัก
งูจำศีลมะเนี่ย
คืองูเวลาไปไหนจะไปตัวเดียวนะครับ
ใช่
จะไม่ไปเยอะถ้าไม่ใช่ครอบครัว นะครับฉะนั้นก็บ่งบอกถึงคำว่ามักจะขีดเส้นตัวเองไว้ในกรอบหนึ่งระแวงคนรอบข้างอยู่เสมอ
อืม
นะครับลักษณะของคล่องแคล่วและว่องไวนะครับปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดี
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยปีมะเสงค่อนข้างที่เป็นคนเฉลียวฉลาดเลยนะคะแบบคล่องแคล่วอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ใช่ครับ เป็นธาตุไฟหมายถึงสติปัญญาครับผม
นะคะการ พลิกสถานการณ์การเข้าหาผู้คนการเดินทางถ้าโดยพื้นฐานของคนธาตุไฟเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ
สติปัญญา
ในเรื่องของการทำในเรื่องของการ
อือฮึ
active อยู่แล้วนะคะคล่องแคล่วนะคะเมื่อธาตุไฟเดิมปีมะเสงท่านี้จรมาเป็นฉลูธาตุดินเป็นยังไงคะ
ครับผม เป็นธาตุดิน ครับผม ฉะนั้น
เข้ากันได้ไหม
คือถ้าถามว่าเข้ากันได้เนี่ยฉลูกับ ก็จะเป็นจีอิวทิวก็คือละกาฉลูแล้วก็มะเสงเนี่ย
อ่า อ่า
จะเป็นสาหะซึ่งกันและกันก็คือว่าสามประสาน
อ่านะคะ
นะครับฉะนั้นปีมะเสงในปีนี้เขาเรียกว่าเป็นปีสาหะ จะทำให้เกิดโชคลาภจากการร่วมมือการทำงานที่เป็นสังคมวงกว้างและการพบปะคนที่ในเป็นสังคมวงกว้าง
อืม อืม
นะครับต้นปีจะเข้าลักษณะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ นะครับ
ทั้งปีไหมหรือว่าปลายปีเปลี่ยน
คือถ้าเทียบจริงอ่ะมาเสงนี่จะให้ทั้งปีเลย
อ๋อมาเสงให้ทั้งปี
นะครับต้นทองปลายดินถือว่าดีกับเขาหมดเลย
อ๋อนะคะ
และเป็นปีที่เป็นสาหะการร่วมมือครั้งใหญ่
นะคะ
นะครับ
แสดงว่าคนปีมะเสงในปีนี้นะคะคนที่เกิดโดยพื้นฐานปีมะเสงเนี่ยนะคะในปีนี้ก็อาจจะได้ลงทุนร่วมหุ้นหรืออะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือ
ใช่ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้มีการได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่
นะคะ
อะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับ
อืม นะคะการเสนองานการทำงานนะคะเน้นในกลุ่มนะคะเน้นในกลุ่มใน
ใช่ฮะเน้นการทำงานเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่ามาเสงเนี่ยเก็บตัวมาก
นะคะเพราะว่า อ๋อเหรอ
ปีนี้ต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าเราต้องทำงานกันเป็นกลุ่มละ
นะคะ
นะครับ
นะนึกถึงสังคมนะคะแล้วก็เป็นวงกว้างแล้วก็เป็นคนที่กลุ่มค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะจากที่อาจารย์เซินบอกนะคะเพราะว่าก็จะมีในเรื่องของสังคมวงกว้างนะคะแล้วก็
อ่าฮะ
ที่สำคัญเรื่องโชคลาภลอยนะคะปีมะเสง่เขามีด้วยนะคะ
ใช ใช่
นอกจากมีการลงทุนร่วมหุ้นใน
มาเสง
กลุ่มคนกว้างขวางหรือว่าองค์กรใหญ่ๆแล้วนะคะหรืออาจจะรวมไปถึงว่าการลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าการต่างประเทศได้ยังมีแบบโชคลาภแบบไม่คาดฝันอันนี้
อ่าฮะ
พูดถึงการเสี่ยงโชคด้วยใช่ไหม
เรารวมๆดีกว่าครับเราอย่าไปเน้นซะแบบนั้น
โอเค นะเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคการพนันไม่เน้นนะคะเน้นโชคเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้เช่นปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นไปได้สำหรับคนปีมะเสงธาตุไฟนะถือว่าปีนี้ดีตลอดทั้งปีนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ต่อไปเป็นปีมะเมีย
มะเมียนะคะมะเมียโดยอุปนิสัยก่อนนะคะ
นะครับ อุปนิสัย ครับผมมะเมียเราบอกเลยว่าเป็นม้าในลักษณะของธาตุไฟจะเปรียบเทียบกับคำว่าฉลาดหลักแหลมเพราะบอกว่าธาตุไฟคือสติปัญญานะครับมีความมุ่งมั่นทำงานอะไรรวดเร็วมากรักอิสระ
อืม
ไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น แต่บางครั้งทำอะไรไวจนเกินไป นะครับเกิดความเสียหายได้และไม่ชอบอยู่นิ่ง
อืม อืม
ใจร้อนนะฮะ
อ๋อนะคะ
มาเมียเนี่ยเขาบอกเลยว่าใจร้อนเพราะม้า
อ๋อนะ
แล้วประกอบกับธาตุไฟอีกคิดดีทำดีนะแต่ไปไวไปหน่อย
ดื้อ นะคะนะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเราหรือทุกคนที่เกิดปีมะเมียปุ๊บเนี่ยถ้าได้รู้พื้นฐานตัวเองน่าจะปรับเปลี่ยนแล้วก็เพื่อเขาเรียกว่า
ใช่ต้องปรับตัวเองนิดนึง
พอปรับแล้วเนี่ยดีกับตัวเองก็น่าจะปรับเพราะว่าไม่มีอะไรเสียหายมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นมานะคะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดว่าเราใจเย็นขึ้นสติเราก็มา
นะคะอาจารย์เซินบอกว่าคนปีมะเมียเนี่ยธาตุไฟเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญา
นะครับ อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำนะคะ เร็วเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซอฟลงสักนิดนึงนะคะ
ใช่
แล้วอาจารย์บอกว่า หลักแหลมเนี่ยฉลาดเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วแต่ว่าการที่ทำงานแล้วก็ไม่ฟังใครเนี่ย
ไวจนเกินไปเขาเรียกไวจนเกินไป
มันอันนี้น่าจะซอฟลงอยู่สัก 2-3 จุดนะ
ดังเช่
พอถ้า
นปีนี้นะครับปีนี้
<laughs> ดังเช่นปีนี้ฉลู
ใช่ปีนี้เป็นปีฉลูเข้ามา
เป็นไงคะไฟกับดินเหมือนกัน
จะเข้าติด จะติดเกณฑ์หนึ่งครับเขาเรียกว่าติดเกณฑ์ไห่ไห่คำว่าให้ร้ายเบียดเบียน
อืม อ่า
นะครับฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับคำว่าคดีความ
มาละ
การใส่ร้ายป้ายสีหรือการหักหลังหรือแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นสำหรับคนปีมะเมีย เพราะม้าเวลาเดินหน้าแล้วจะไม่เหลียวมามองหลัง
อืม
จะขาดความรอบคอบอะครับ
อืม
ฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ฉลูเข้ามาเนี่ยเขาไห่ซึ่งให้ร้ายกันเอง
อืม
นะครับฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้มาก ทำอะไรปุ๊บช้าหน่อยรอบคอบ
นะคะ อืมนะคะ
นะครับมองคนรอบข้างบ้างไม่ใช่วิ่งไปอย่างเดียวเลยอะไรแบบนี้
อืม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมะเมียนี่ก็ถือว่าเสียนะคะ
นะครับ
ปีนี้
ปีนี้ถือว่าไม่ดีแล้วกันนะครับติดเกณฑ์ไห่
ไม่ดีตลอดปีเลยนะคะเป็นตลอดปีเพราะแต่เท่าที่ฟังดูนะไม่ว่าจะเป็นคดีความการให้ร้ายการหักหลังหรืออะไรถือว่าอันนี้ถือว่าโหดนะคำว่าโหดหมายความว่าเหมือนทำอะไรไปปุ๊บเนี่ยแล้วตัวเองขาดความระมัดระวังรอบคอบ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ต้อง
ใช่ครับ ใช
ซอฟต์มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเอ้ยระแวงจนทำอะไรไม่ได้แต่ว่าต้องมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ
ระวัง อ่าฮะ
จะทำอะไรนะคะ เอกสารสัญญากฎหมายการลงทุนร่วมหุ้นนะคะแม้กระทั่งการทำงานคนเดียวก็แล้วแต่นะคะการใส่ร้ายป้ายสีแน่นอนว่าถ้ามีคำว่าใส่ร้ายปุ๊บต้องเป็น
คนรอบข้าง
กลุ่ม นะคะเป็นกลุ่มเป็นองค์กรการทำงานมีเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยคนปีมะเมียนะคะ
ใกล้ๆ
ความคิดดีสมองไวการทำงานปุ๊บเชี่ยวชาญขยันอะไรไม่อยู่นิ่งแต่ว่าการที่ทำอะไรเร็วขาดความรอบคอบมาแล้วอย่างที่อาจารย์บอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นิ่งนิดนึงซอฟนิดนึงถ้าคิดว่าตัวเอง
อ่าฮะ
ไวแล้วทำตรงนี้ไม่ได้แนะนำว่า คนที่ไว้ใจได้หรือคนที่เรารู้จักนะคะให้เขาแบบอย่างน้อยๆมีอะไรช่วยเตือนช่วยสะกิดนิดนึงอาจจะช่วยได้บ้างนะคะน่าจะเป็นได้ไหม
อ่าฮะ ขออนุญาต ได้ครับประมาณนั้น
นะประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
ต่อไปอีกสักธาตุหนึ่งนะคะอีกสัก
ครับผม อีกสักปีราศีหนึ่งซึ่งสำคัญมากราศีนี้
หนึ่ง ราศีหนึ่ง มะแม่
มะแมนะครับ
นะ
ปีมะแมเนี่ยเป็นคนธาตุดิน
ลักษณะนิสัย
นะครับ และลักษณะที่ใส่คือทำงานเนี่ยมีความอดทนสูงเจ้าระเบียบเพราะมะแมเป็นสัตว์ที่ทนร้อน
อืม
พอทำอะไรปุ๊บเนี่ยจะมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าเจ้าระเบียบและมีความอดทน
อืม
นะครับมนุษยสัมพันธ์ดี
อืม
นะครับ อะไรนะชื่นชมความงามและมีเสน่ห์
ศิลปะดีนะคะ
ถูกเพราะแพะเนี่ย
ชอบสวยงาม
ไม่มีปัญหากับใครหรอก
นะคะ
ใช่ไหม
เงียบเงียบ
ครับผมจะเน้นคำว่าการทำงานเป็นระเบียบดีกว่า
อ่า อ่า
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีฉลู
นะคะ ค่ะ
ซึ่งเราจะรู้กันดีเลยว่าฉลูกับมะแมชงกัน ในปีนี้คำว่าชงเนี่ยตามหลักของจีนเขาบ่งบอกถึงคำว่าปะทะการเปลี่ยนแปลง
อืมนะคะ มันจะมีไหมเปลี่ยนดีมีไหมหรือเปลี่ยนร้ายหรือต้องเป็นเปลี่ยนร้ายทั้งหมด
คือจะต้องคือถ้าเราจะเน้นไปคำว่าชงดีหรือชงร้ายเนี่ยจะต้องเน้นเข้าไปคำว่าโป๊ยี่สี่เถี่ยว นะครับก็ต้องมี8 ตัวอักษรที่ว่า
นะคะอันนี้ก็ แยกลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เราดูแค่นักษัตรไปก่อนเนาะปีมะแม่โดยกว้างๆปีนี้ระวัง
ใช่ ใช่แล้ว เราระวังและแก้ชงไว้ก่อนดีกว่า
ระวังและแก้ชงไปก่อนนะคะเพราะบอกว่าปีนี้นะคะมนุษยสัมพันธ์ดีเรียบร้อยอดทน
ใช่ครับ อืม
ชอบศิลปะพอปีนี้มาชง
ใช่พอเป็น
เป็นอย่างไรบ้าง
มะแม่กับฉลูชงเนี่ยเหมือนกับเป็นคำว่าชงท้ายสวยนะครับป่วยกายป่วยใจ
อ๋อ
เสียทรัพย์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ฉะนั้นเกิดขึ้นได้หมดเลยครับ
เปลี่ยนแปลงแล้วดีก็เปลี่ยนนะ
คือคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรามองได้2มุมนะฮะ 1ย้ายบ้าน
ค่ะ ใช่
2
จัดบ้านใหม่
ใช่จัดบ้านใหม่หรือ 3อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของโยกย้ายที่ทำงานหรือแค่เปลี่ยนโต๊ะทำงานก็ได้
นะคะ อันนี้ถ้าเบาๆเบาๆก็น่าจะเรื่องของการปรับเปลี่ยนภายในแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกัน
ใช่ อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้
รอบหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับปีมะแม่เนี่ยถ้าชงท้ายสวยเนี่ยจะมีการแก้ไขได้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะเดี๋ยวจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงคุยกันที่หลังนะคะเดี๋ยวต่อไปสำหรับนักษัตรต่อไปนะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ
ใช่ ว่าชงดีชงร้าย